คนโสดเยอะมากในประเทศเรา และรู้สึกว่าการมูต้องทำให้ฉันเจอใครสักคน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คุณหมอปลายนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
อืม
มันมีเทคนิคอะไรไหมคะ ที่ทำให้คนที่รู้สึกว่า จะไม่มีใครสักคนหนึ่งเลยหรือที่แบบว่าเป็นคนของเรา
อืม อา ค่ะ
มันควรจะต้องมูทางสายไหนบ้างคะถามให้แล้วค่ะทุกคนค่ะ
ต้องขอเทพเพราะเทพให้ปาฏิหาริย์แล้วการเลือกเทพที่ขอต้องเลือกเทพที่อยู่เป็นคู่เท่านั้น
อ
อย่างเช่นพระศิวะ
ืม
นะคะแล้วก็พระนารายณ์กับ พระแม่ลักษมี
อา
แล้วก็พระแม่อุมาสองคู่นี้คือมหาเทพ ที่ให้ในเรื่องของความรักแล้วก็อีกคู่หนึ่งคือพระกฤษณะค่ะเวลาไหว้ก็คือจุดธูปดำ16ดอกนะคะดอกกุหลาบสีแดง9ดอกหรือ39ดอกก็ได้แล้วก็น้ำแดงแต่มีข้อแม้ค่ะห้ามขออะไรที่เวอร์เกินจริงของง่ายๆเลยว่าขอให้ดีรักเราไม่นอกใจปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะของง่ายๆที่มันเป็น
ค่ะ ค่ะ
simple ยังไงคุณก็ได้อยู่แล้ว
หมอปลายกดดันไหมฮะที่เราเป็นหมอปลายที่เมื่อเราพูดถึงสิ่งนี้อยู่
ค่ะ
แปลว่าความรักเราต้องสำเร็จ
อืม
ชีวิตเราก็ต้องสำเร็จ
อืม
เพราะเราคุยโดยตรง เรารู้วิธีที่ถูกต้องที่สุดเราแนะนำคนอื่นเลยว่าห้ามขอเกินจริง
ค่ะ อืม ใช่
แบบนี้ได้แบบนี้ไม่ได้
อืม ค่ะ
ต้องทูบกี่ดอกต้องนี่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 
<chuckles> ใช่
มาถึงตัวฉันฉันรู้หมดแล้วอ่ะ
เออทำไมฉันถึงไม่ได้
ฉันต้องได้ฉันต้องสำเร็จให้ดูทั้งหมดก่อน
อืม ค่ะ ไม่ค่ะ ปายบอกตรงๆว่าปายไม่ค่อยซีเรียสแล้วก็ไม่ค่อยกดดันในเรื่องของความรักเท่าไหร่ เพราะเราผ่านมาเรารู้แล้วว่าความรักไม่ใช่ปัจจัยแค่เราคนเดียวเราจะทำดีแค่ไหนเขาไม่เห็นความดีของเรา มันก็แค่นั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี่มันยังเห็นความสำเร็จได้ชัดเจนมากกว่าอะไร
ถ้างั้นพี่อยากสรุปอีกทีนึงก็แปลว่าต่อให้ทำถูกทั้งหมดก็ยังไม่ได้แปลว่าจะสำเร็จ
เออ ก็ถูกต้องมันขึ้นอยู่กับการที่เราดูแลอีกฝั่งหนึ่งและอีกฝั่งหนึ่งดูแลเราด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็คือเรามักจะชอบคนที่เขาไม่รักเราทำไมเป็นอย่างนั้นก็ไม่เข้าใจ
มาดูเอาชนะเหรอคะ <chuckles>
ไปก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะซึ่งไปก็เปลี่ยนมุมมองอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มารู้ว่าสุดท้ายเลือกคนที่เขารักเราดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ แล้วในความรัก16ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
มันให้บทเรียนอะไรในเรื่องความรักกับหมอปลายบ้างคะ
มันเยอะเยอะมากๆค่ะให้ทั้งความกลัวให้เราตื่นอะให้เรากล้าที่จะแบบว่า16ปีที่ผ่านมาเราอยู่คนเดียวได้เราก็มีความสุขกับอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายมันไม่มีอะไรแน่นอนคนที่แน่นอนที่สุดคือตัวเรากับครอบครัว
ความรักของหมอปลายในณวันนี้ไม่ว่าจะเรียกมันว่าอะไรก็ตามแต่ก็มีคนที่ถือว่าเป็นคนสำคัญอยู่มันสำคัญแค่ไหนที่คนที่อยู่ข้างๆเราต้องเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อ
ค่ะ อืม ไม่ค่ะ
เขาเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อนี้ไหมฮะ
<laughs> อันนี้คือไม่ทราบ แต่ว่าคนปัจจุบันก็คือ ยังตามไปดูนู่นนี่นั่นแล้วก็ยังมีการกลับมาคุยกันว่าเออที่น้องไปพูดแบบนี้แบบนี้เออพี่ก็ว่าแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็มีการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หนูแค่นี้หนูสบายใจมากกว่าการที่แบบเชื่อเธอ100%อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีจุดหนึ่งที่ช่วงหนึ่งมีคนเข้ามาแล้วก็แบบว่า เพราะเธอ
อืม
ฉันขอบารมีเธอหน่อยเราก็เริ่มแบบคืออะไรอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอยู่กับคนที่ปกติอะ
อืม
คุยกันเหมือนคุยงานไม่ได้คุยกับคนที่แบบว่าเคยมองว่าเราเป็นหมอดูอะไรอย่างเงี้ยมันมีความสุขกว่า
ครับ
ค่ะ
ใช่
แต่มุมหนึ่งสำหรับตัวหมอปลายเองก็มองว่า
ค่ะ
หนึ่งในคุณสมบัติสำคัญของคนที่จะยืนอยู่ข้างๆเราในวันนี้คือเขาต้องรับเราได้ตอนเราองค์ลง
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ